ถวายผ้าป่าเมื่อถวายผ้าป่าเสร็จก็ถือว่าเป็นจบพิธีในพิธีวันนี้ มีสามอย่าง หนึ่งไปปล่อยปลาสองคารวะหลวงปู่คำแปง คารวะเสร็จ ถวายผ้าป่าสามอย่าง ครบ มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบสามอย่างคุ้มครองรองรับญาติโยมทั้งหลายให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดปีอยู่ดีตลอดไป เดินทางกลับบ้านปลอดภัยหาเงินรวยตลอดชีวิตทั่วอายุไขทุกๆคนสาธุ
เอา อันนี้เป็นเหรียญท้าวเวสที่หลวงปู่อธิษฐานจิตอันนี้เป็นเหรียญรองรับนะครับ เป็นเหรียญที่เจดีย์นะครับเอามาถวาย เป็นตัวอย่างนะครับ เอามาให้ถวายหลวงปู่ให้แจกลูกศิษย์ครับอันนี้ท้าวเวสที่หลวงปู่ ได้อธิษฐานจิตแล้วนะครับ พรุ่งนี้เห็นพรุ่งนี้หลวงปู่วันนี้กับพรุ่งนี้หลวงปู่ทำงานที่แจกลูกศิษย์ลูกหาได้เลยครับ
ทางนี้ครับปู่
ไม่ก็ให้ถูกแบบ
นิดนึงนิดนึงค่ะ
ให้ถูกแบบให้ถูกแบบ
หลวงปู่ตรงนี้ขอนไม้หลายหลายค่ะหลวงปู่
พี่เดี๋ยวผมขอกันต้องนี้
โยนเลย
อ๋อปู่ให้โยน
ค่ะอันนี้ใช่ค่ะหลวงปู่
ปล่อยเลยนะครับ
หนุ่มครับหนุ่มไปฝั่งนู้นได้ไหมลูกบังปู่เต็มๆครับขอบคุณครับ
ไหว้เลยไหว้เลย
เสียงดังตุ๊บดำแล้วหลวงปู่ หลวงปู่120หลวงปู่120
120 ปีค่ะ
120เอาเต่ามาอีกเอาเต่ามาอีกเอาเต่ามาอีก เอาเต่ามาอีก ไปเอามาให้ปู่หน่อย
เอาเต่ามาเลยครับทยอยมาเลยครับ
โอเคหนุ่มครับ ครับไม่ได้อะไรเลยครับทางนี้ครับโอเค
ทั้งหลายหลวงปู่คำแปงจะขออโหสิกรรมให้ทุกท่านทุกคนเจริญก้าวหน้าทั่วไปจนชั่วอายุไขของทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
สาธุ
เนี่ยพอพิธีอันนี้ โยมโต๊ะ เป็นคนคิดขึ้นมา ว่า หลวงปู่คำแปงเนี่ย อายุ ปัจจุบันนี้ ยังไม่เต็ม85เขาเลย ต่อไว้ก่อน <laughs> ให้อายุยาวนานไปหลายร้อยปีตามความปรารถนา มีการกระทำปล่อยสัตว์ไม่รู้กี่ตัววันนี้
โยมโอด้วยเจ้าค่ะหลวงปู่โยมโอริเริ่มด้วยเจ้าค่ะโยมโอนิธิเจ้าค่ะ
ถ้าคิดเป็น
แต่ยังมาไม่ถึงเจ้าค่ะมาจากการ โยมโอ โยมโอก็เป็นผู้ริเริ่มเรื่องปล่อยเต่าบูชาธาตุขันธ์หลวงปู่ด้วยเจ้าค่ะ
ทุกท่านทุกคนได้ร่วมกันทำเนี่ย
อืมค่ะ
ก็ถือว่าอยู่ในลูกในหลานของหลวงปู่คำแปงฉะนั้นทุกคนก็รวมเป็นเครือญาติหรือลูกหลานของปู่คำแปงทั้งหมดแล้วช่วยกันทำพิธีอันนี้เกิดขึ้น ฉะนั้นขอความสำเร็จอันนี้จงมาดลบันดาล ให้หลวงปู่คำแปงมีอายุยืนยาวนานหลายร้อยปีต่อไป
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุดังๆ
สาธุ
สา
สาธุ สา
สา
ธุ อนุโมทามิ
ปู่ธาตุขันแข็งแรงขอหลวงปู่ธาตุขันแข็งแรงขอหลวงปู่ธาตุขันแข็งแรง
ขอให้หลวงปู่
ขอให้หลวงปู่
มีธาตุขันธ์แข็งแรง
มีธาตุขันธ์แข็งแรง
อายุยืน
อายุยืน
100 ปีขึ้นไป
100 ปีขึ้นไป
ขอให้หลวงปู่
ขอให้หลวงปู่
มีธาตุขันธ์แข็งแรง
มีธาตุขันธ์แข็งแรง
มีอายุยืน
มีอายุยืน
เกิน100 ปีขึ้นไป
เกิน100 ปีขึ้นไป
ขอให้หลวงปู่คำแปลง ปุณณชิ มีธาตุขันธ์แข็งแรง มีอายุยืน เกิน100 ปีขึ้นไป สาธุ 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 อนุโมทามิ สามรอบก็300 ปีแล้ว
ทางศาสนา เราทั้งหลายเป็นชาวพุทธก็มีวิธีทำความดีหลายๆแบบ อย่างวันนี้ มามีวิธีหนึ่งปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายปลอดภัย ฉะนั้นขออานุภาพการทำอันนี้จงมาคุ้มครองรองรับปกปักรักษาลูกหลานทั้งหลายมีอายุยืนยาวนานตามความปรารถนา ขอทำสิ่งใดก็ได้ตามความปรารถนา ทุกคนเกิดมา จะมี ความดีบ้างมีความชั่วบ้างอันนี้จะเกิดขึ้นกับจิตของปุถุชนคนธรรมดาฉะนั้นจากนี้ไป เมื่อ ได้รับ พรจากหลวงปู่คำแปลงแล้วก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าจากนี้ไปข้าพเจ้าจะทำความดีพิเศษพิเศษในชีวิตของตัวเองไปทำตอนไหน ไปทำตอนก่อนนอนมันจึงง่ายดี วันนี้ข้าพเจ้าจะนอน ด้วยศีลอะไรก็แล้วแต่เราต้องตั้งจิตอธิษฐานว่า พอจะเข้าที่นอนเราก็ไปตั้ง จิตขึ้นมาว่าบัดนี้ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้บ้านเลขที่เท่านี้ของงดเว้นจากการทำบาปกี่อย่างเราก็พูดเราเองจะเป็นศีลห้าจะเป็นศีลแปดถ้าเป็นศีลห้าเราก็นอนเป็นมนุษย์สมบัติทั้งคืน ถ้าหากเราไม่อธิษฐานศีลเรานอนฟรีๆเราก็นอนแบบสัตว์เดรัจฉานฉะนั้นวิธีนอนที่ดีที่สุดของชาวพุทธก็ต้องอธิษฐานศีลก่อนที่เราจะนอน ถ้าอธิษฐานศีลห้าก็เป็นมนุษย์สมบัติถ้าอธิษฐานศีลแปดก็เป็นท้าวมหาพรหมอันนี้เราเลือกเอาเราจะเดินทางไหน ในชีวิตนี้เราเลือกได้เพราะพระพุทธเจ้าเจ้าของพระศาสนาวางวิธีให้เราทำในชีวิตที่เราเกิดมาแล้วเราจากไปสวรรค์เราคงเว้นจากการทำความชั่วทั้งทางกายทางวาจาแม้ความทางคิดทางจิตก็ให้งดจาก คิดที่ไม่ค่อยเป็นมงคลให้เกิดขึ้น แต่ถ้าหากเราอยากไปเกิดในอบายภูมิเราก็พยายามทำความชั่วให้เกิดขึ้นอันนี้เป็นทางที่จะไปเกิดในอบายภูมิได้ ฉะนั้นเราทั้งหลายลูกๆหลานๆถ้าเอาแบบหลวงปู่ตื้อ หลวงปู่ตื้อเนี่ยท่านเคย สอนเคยบอกเคยเล่า สมัยหลวงปู่คำแพงไปอยู่ 2507 เคยไปอยู่กับหลวงปู่ตื้อ หลวงปู่ตื้อจะพูดบ่อยๆว่า ค่ำมาท่านไปอยู่ประเทศพม่า ว่าประเทศพม่าคนพม่าเขาจะมา ไหว้พระ มาสวดมนต์กับพระทุกวันทุกวันตอนเย็น แต่ก่อนที่จะสวด เขา อาราธนาศีลอะไรเขาอาราธนาศีล10 ข้อ เหมือนเนียน พอเขาอาราธนาศีล10 ข้อหลวงปู่ตื้อเนี่ยก็ให้ศีล10 ข้อแก่ญาติโยม เมืองประเทศพม่าทั้งชีทั้งโยม รับศีล10แล้วก็สวดมนต์ต่อ เมื่อสวดมนต์ต่อเสร็จหลวงปู่ตื้อก็สอนเป็นภาษาพม่า จากระยะหนึ่งแล้วก็นั่งภาวนา เมื่อนั่งภาวนาเนี่ย หลวงปู่ตื้อท่านพูดว่าเมื่อจิตสงบลงไปที่จะมัดตัดละเอียดละเอียดได้กับจิตคนทั่วไป คนนั่งในศาลาเนี่ยก็จะกลายเป็นเณรน้อยนั่งเต็มศาลาหมดเลย พอท่านเห็นนิมิตท่านนั้นเป็นเณรน้อย โยมก็เป็นเณรน้อยชีก็เป็นเณรน้อย ท่านก็เลย ลืมตาขึ้นเอ๊ะก็เป็นคนธรรมดา ไม่มีเณร แต่ถ้าเมื่อท่านกำหนดจิตเข้าไปอีกเมื่อจิตสงบท่านก็จะเห็นเป็นเณรน้อยนั่งบนศาลาท่านั้นหลวงปู่คำแปลงไปฟังมาก็เลยอยากสอนลูกลูกหลานหลานว่าวันนี้ข้าพเจ้าจะนอนเป็นมนุษย์สมบัติคือศีลห้า วันนี้ข้าพเจ้าจะนอนเป็นท้าวมหาพรหมคือศีลแปด วันนี้ข้าพเจ้าจะนอนเป็นเณรน้อยก็ว่าศีล10ให้มันจบทั้ง10 ข้อ ดังนั้นวิธีนอนเราก็เลือกเอาว่าเราจะนอนเป็นอะไรแต่ละวันแต่ละวันอันนี้เอาไปฝึกเขาเองแล้วก็กำหนดเขตไว้ด้วย ว่าศีลแปดจากชั่วโมงนี้ไปถึงชั่วโมงไหนก็หมดเขตเราต้องกำหนดเอง แต่ถ้าอธิษฐานศีล10เราก็กำหนดเขตไว้จากนี้ไปถึงชั่วโมงเท่าไหร่ ก็หมดเขตรักษาศีล10อันนี้เราก็จะได้เป็นเณรน้อยก่อนนอนทุกๆวัน ขอลูกหลานทั้งหลายจงนำไปปฏิบัติกับชีวิตของตัวเองก็จะมีความสุขความเจริญตลอดชั่วอายุขัยตัวเองทุกท่านทุกๆคนตลอดไปสาธุ
สาธุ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 
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะว โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยประมาทพลาดพลั้ง จากย่วงล่วงเกิน ต่อพระรัตนตรัย และหลวงปู่คำแปลงปุณณชิ จะด้วยเจตนา ที่รู้เท่าถึงการ รู้เท่าไม่ถึงการ ตั้งแต่อดีตชาติ จนข้าพเจ้าทั้งหลาย มาขอกราบ ขอขมา และหลวงปู่คำแปลงปุณณชิ
ยก
พนมมือไว้พนม
มือนะ ภาษาบาลีนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ มหาเทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
ให้ท่านพระครูท่านถวายก่อน สาธุค่ะ ทีนี้โยม
โยมเข้าไปถวายวางบนพานนี้ก็ได้ วางบนพานเลย
ค่ะ
คุณโยมแม่ปานีเข้าไป
ไม่เข้าแล้วก็ถอยออกก่อนแป๊บหนึ่ง
ก่อน
ค่ะสาธุค่ะ ถอยออก ค่ะ
วางซ้อนพานเลยก็ได้ เฉพาะดอกไม้ก็ได้ งั้นเอา พานใหญ่ไว้ อ๋อ ต่อเอาแถวเรียงหนึ่งนะคุณโยม ถวายแล้วออกทางซ้ายเลย
ได้ไม่เพียงก็ไป ยืนขึ้น อั้นเห็นนะ
ปู่เดี๋ยวเราจะบอก ท่านอนุโมทนา ทุกท่านครับ เดี๋ยวถวายดอกไม้เสร็จก้มกราบแล้วนะฮะเดี๋ยวหลวงปู่ท่านจะได้ให้พร
นะพิมพ์ไปเอาดอกไม้ด้วยหรือเปล่าทางนู้นเขามีเปล่า
พอเรากราบขอขมาแล้วท่านจะได้รับอนุโมทนาอโหสิกรรมให้แก่เราเนาะ
เออ เอื้องเอาไม้พี่กุ้งอยู่
แล้วพนมมือแล้วก้มไหมนะครับ
มาเยอะแล้
มีดอกไม้
ว
ใครมีดอกไม้วางถวายก่อนเลยถวายก่อน
อะไรที่เป็นเครื่องสักการะก็มาเข้ามาถวายเลย
ค่ะ เออ แม่มาแล้วนะพิมพ์แม่มาแม่มา แม่มาแม่มา แม่มาแม่มา ยิ้มด้วยนะคะ ค่ะยิ้มด้วยนะคะ
ท่านที่ไม่มีดอกไม้ก็เอาใจ
ยิ้มด้วยนะคะ
ถวายหลวงปู่ไปเลย
โอเคยิ้มด้วยนะคะโอเค เดี๋ยวพี่กุ้งมีด้วยเดี๋ยวพี่กุ้งจะไปไอ้นั่นด้วย
เจ้าโทนะปมัตติโตมังโลกังมปาเตติอปามุตโตวจันติมา ยัตถปาปังกตังกัมมังกุตเลนะปิยติมุตโตวจันติมา อภิวาทนาเทริจะนิจังวุตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขังภะลัง
สาธุ